ได้เรียนรัดเอา
เออ
ที่ไหลลงน้ำสา
โอ้
เอา มาเบิ่งไปได้เวียนอ้าวมันสิบ่ออกอยู่นี่อีกบ่เนาะว่าซั่นดอก
เออ สวัสดีพ่อนั่น
ครับ
ครับผม เอา มาเข้าสู่พ่อนั่นระบาดนี่ เป็นจังไดงวดที่แล้วงวดที่แล้วว่าได้มาเนี่ยเนาะ
มาอยู่ดิ
มาอยู่บ่
มาตัว
ลืมไหม
ผมก็เรื่องเหมือนกันตัวจักมันเรียกเขาบ่เขาจักใกล้บ่ใกล้
โอ้มาอยู่ เออมาอยู่เนาะพูดอ่ะไป ป้า อันป้าไม่พูดอ่ะ
มากับอันมหาเฮง
เออมาจุดทีมงานมาหมดทุกคน
กับพ่อแหลม
เออมาหมดทุกคนบัดเมื่อนี้มาผู้เดียวบัดนี้
บินเดียว
วินเดียว เพิ่นมีธุระนะครับนะต่างคนต่างมีธุระ วันพระวังหันเป็นยังไงปู่
เอ้าฟันตองวดยังวะ
โอ้ ได้ต้นต้องงวดปุตินี่
ฟันตองวด
อืม
อันนี้ตองวดเด้อ
อืม
ตองวดได้ เจ็ดแปดหก
โอ้ต้องงวดอ่ะ
ครับ เจ็ดแปดหก กับเจ็ดสอง
เออ เพิ่นว่าจังไหนก็ได้
บ่ว่าหยังเขียนให้แล้วรถ
โอ้ไม่เขียนให้กับ
มาเขียนให้ซื้อ
เขียนให้ซื้อกันอย่างนี้รถ
คือเก่า
โอ้เฮ็ดไปคือเก่าบ่
เขียนให้แล้วก็ย่างนี้รถ
บ่ห้องเว้ยๆมาติ
อืม ย่างมาหอดเอา เขียนให้แล้วเด้ให้รถ
อืม
มาเบิงขี่เบิงมันกะกระดาษแผ่นธรรมดาเฮานี่ละทำน้อยๆพอดีนะ
อืม
ขี่ออกเบิง
ซ้ำกระดาษ นั่นน่ะติ
แต่ว่าตัวหนังสือมันก็บ่แม่นตัวหนังสือตัวแดงคือเพิ่นดอกแต่ว่าหันเป็นตัวหนังสือ
เออ
เบิ่งชัดเจนอยู่
เออ เอา
เจ็ดแปดหกว่าซั่น
โอ
กับ
้
เจ็ดสองว่าซั่น เอาบานนี้มา
โอ้สามตัวสองตัว
ครับ แต่ตองงวดดิ
เออ
เลขออกได้มือสองมือนี่
เลขออกมือสองมือมาบอกเลย
ครับ
อืมเจ็ด
แต่ว่ากะ นั่นล่ะตองวดคือมีมีมีเท่านั้น
อืมโอ้ย
แล้วผมก็บ่เขียนไว้พร้อมผมยังจำได้อยู่
เจ็ดแปดหกกับเจ็ดสอง
ครับ
อืม
แต่ว่าก็ หกกับหกกับเก้าตัวเดียวกันละ
เออ
เบิ่งเอารถ
เจ็ดสี่เจ็ดแปดหกให้เจ็ดแปดเก้าวะที่
ครับ
อืม
แต่บ่ฮู้
เออ อย่างว่าตองวด
ให้ให้ให้พิจารณาเอารถ
เอออืม
บานนี้มาฝัน รถผมจอดอยู่นี่ ไหลลงไปหัน
รถคันเนี่ย
รถคันนี้ เอาคือเบรกมือไว้อยู่คือเอาแนวล็อกไว้อยู่มันคือไหลลงไปอุ้ยได้แล่นลัดเอา
เออ
ที่ไหลลงน้ำสา
โอ้
เอา มาเบิ่งไปได้เบียนอ้าวมันสิบ่ออกอยู่นี่อีกบ่เนาะว่าซั่นดอก
เออ หกเจ็ดเจ็ดเนี่ย
หกเจ็ดเจ็ดศูนย์ตัว
หกเจ็ดเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่
โอ้
ทั้งหนามันไหลทั้งหนามันต้องหกเจ็ดเจ็ดว่ะ
เออ
เพราะว่าหนามันไหลลง
เออน่าน่าสิไหลลง
เพราะว่าผมจอดไว้ไล่นี่เนาะ
เออ
ผมกับเบรกมือไว้แล้วก็
อืม
เอาแนวล็อกล้อไว้อยู่
เออ
เอาแนวหนุนล้อไว้
อืม
ไหลเลียนลงไปฮอดพุ่นน่ะมีได้เลียนลัดเอาแนวหนุนไว้อีก
โอ้
เอารถคือสิเลียนลงน้ำมาสั่น
อืม
คือเบรกมือไว้อยู่สั่น มามันสิมาออกวนมาอีกรถคันนี้อีกบ่ว่าสั่นผมว่า
เออ เอ้ามันก็อันเดียวกันได้เลยเจ็ดแปดหกกับเจ็ดเจ็ดหกเนี่ยอันเดียวกันเนี่ย
นั่นแนว มันเกี่ยวกันอยู่นี่
อันนั้นหกเจ็ดเจ็ดเนาะ
อันนั้นหกเจ็ดเจ็ดศูนย์
เออหกเจ็ดเจ็ดศูนย์เอาทั้งเอาทั้งหน้าบ่เอาทั้งหลัง
ทั้งหน้าผมผมผมว่ารถมันไหลลงทั้งหน้าได้บ่แม่นถอยหลังนี่
เออ
คันถอยหลังเนี่ยมันสิมันต้องเอาทั้งหลัง
เออ
อันนี้รถเดินหน้ามันสิลงน้ำ
ต้องเอาเป็นหกเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดหก
หกเจ็ดเจ็ดนี่ล่ะ
หกเจ็ดเจ็ดเนาะ
ก็สั่นเก้าเจ็ดเจ็ดไปสั่นล่ะ
เออหกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดตัวเก้ามาเนี่ย
ครับ
อ๋อ มันมีหกเด้ เอฟ ซี เอาหัวขึ้นหัวลงเอา อืม พอคนว่าเอาทั้งหน้าลงเนาะ
รถมันอวยหนาแล่นลงน้ำเนาะ
เอ
มันก็ต้องเอาทางหน้าแล้วเลขขึ้น
อ ว่าเลขตัวเดียวกันหมดตัวนี้ไหม
เลขขึ้นทางหน้ามันก็
กับเลขปูมาบอกอะไร
หก หกเจ็ดเจ็ด
เออ เลขปูมาบอกกับเจ็ดแปดหกไหม
นั่นเดียว จังว่าเอ้ามาคือจัง คือแม่นปูสิมาย้ำว่าย่านบ่เสียบ่มาอยู่รถกูลงน้ำอีกว่า
เออ
ก็คิดเบิ่งตองเบิ่งอยู่
เออ
บาดนี้ก็มาบอกเจ็ดสองเจ็ดสองมันต้องเอา ลดลงมามันต้องเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เออ
บ่เจ็ดศูนย์
หกเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันก็เจ็ดสองแล้วนี่เจ็ดสองตัว
ครับ
มันเป็นเจ็ดเจ็ด
เนี่ยมันก็ตรงกันอยู่แล้วดิ
เออมันก็ไปตรงกันอยู่แล้วนี่ไหม โอ้ เห็นว่าคน
คันผมเกี่ยวกับรถคันไหนผมมามันออกคันนั้นอยู่
เออ แต่ว่าตัวตัวปูบอกแท้ๆคือเจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
อืม เอา เอฟ ซี กับหัวขึ้นหัวลงเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
เจ็ดแปดหกนี่
อืมเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเก้าก็ได้
คันผม คันผมคันผมเว้าเนาะ
เออ
เจ็ดแปดหกนี่มันจะเป็นเจ็ดสามหกก็ได้ดิ
เออเพราะแปดกับสามคล้ายๆกัน
ครับ แล้วก็เจ็ดนี่ก็เป็นหนึ่งได้เด้อ
เออ
เออ แล้วบาดนี้เพิ่นที่เพิ่นบอกก็บอกมาจั่งซั้นแต่ว่าให้ให้ซับเอา
อืม อืม
เดี๋ยวบ่ต้องลงให้เพิ่นซับเอาผู้เพิ่นสิซื้อ
เออ อืมให้เพิ่นให้เพิ่นซับเอาอยู่นี่
เพิ่นสิ เพิ่นสิตามให้เพิ่นซับเอา
อืม
ผู้ใดซับถือกับผู้นั้นดวงดี
เออเกิดเป็นหกเจ็ดหนึ่งเห็นได้บ่ที
ว้าย
เออ
มันบ่แน่นอนแล้ว
เออ
มันก็ มันเปลี่ยนแปลงตัวเลขได้เนาะเพิ่นก็บ่บอกตรงๆเนาะ
เออ เออส่วนหลายเพิ่นก็บังไว้อยู่
เพิ่นก็สิต้องบังไว้ล่ะ
อืม
อันบอกตรงไรก็มันจะเปลี่ยนจังไดล่ะก็คือยังเฮาสิปึกโพด
เออ เออ ให้ใส่หัวในจักหน่อยบ่ที
เพิ่นให้ใส่สมองจักหน่อยอะนะ
เออ
ให้ใส่ไอเดียเจ้าของ
เออ อืม เป็นมาจังซี่แหละของปู่ดำนี่เนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นสิบอกจังซี่ประจำคันเอาเพิ่นเอางัวเอาควายมาให้จังซี่เพิ่นก็
อืม อืม
มามันก็บ่ได้แปลยากหรอก
อืม
คำแปลของเพิ่นแต่ว่าอย่ามาแบบ ให้แปลยากๆปึกเด้อปึกเด้อว่าซั่นเนาะ
เออ
บ่ได้เป็นคนปองแน่บอกจั่งใดก็บอกไปว่าซั่นผมว่า
เออเออ
กับศูนย์สามลงให้นี่
ฮะ
ศูนย์สาม
ว่านี่ เอา มีศูนย์สามนำบ่
มี
อืม ศูนย์สามนั่นเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม เจ็ดแปดหกกับเจ็ดสองกับศูนย์สาม
ครับเท่านั้นอ่ะ สองเลขล่างอย่างเดียว แต่ว่าสิขึ้นบนขึ้นล่างก็แล้วแต่
อ่าศูนย์สามนี่
เลขสองตัวนี้ล่าง
โอ้สองตัวนี้เป็นล่าง
ครับ
เออ
ในใจผมคือว่าล่าง
เออเพราะมันเป็นสองตัวที่ ครับ
ช่วงนั้นขึ้นบน
ถ้ามันเป็นสามตัวนี่บนได้แล้วอยู่แล้ว
ครับ แล้วบานี้ผู้ซื้อเนี่ยสิขึ้นบนขึ้นล่างก็แล้วแต่สิซับเอา
อืม
ผู้เพิ่นเข้าใจโอ้ย
อืม
บ่พลาด
เออ ขึ้นบนลง
ผู้เพิ่นทุนหลาย
เออขึ้นบนลงล่างเลย อืม บกกันไว้หน่อยกับกันได้ หลายแล้ววะที่
ครับ
อืม โอ้ เออ เขียนใส่กระดาษพี่ออกเพราะนั้นเห็นเลย
เห็นเลยเห็นเป็นตูแต่ว่าบ่แดงดอก
อืม เออ เออ
แต่เป็นตัวหนังสือชัดเจน
เออ
ตัวบักใหญ่คือกัน
เออตัวดำๆบ่คือยังเขาเขียนปกตินี่ปกติเขานี่บ่
มันก็ปกติเฮา
อืม
เป็นอันตัวหนังสือหมึกเขียว
อืม
บานนี้ ผมเลยมาตีว่า เจ็ดแปดหก
อืม
คันซื้อผมสิซื้อ เจ็ดแปดหกแล้วก็เจ็ดสามหก แล้วก็หนึ่งแปด
อ๋อ
หกนี่
อ๋อเพราะนั้นที่
ผมสิซื้อไปจั่งซี้เพราะว่าสิไล่ลงตามตามคันเลข
เออ เออเออเออค่ามันเลขเกณฑ์เป็นเลขหนึ่ง
ครับมันเป็นเลขหนึ่งกันได้อยู่แล้วเลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง
อืม เออ
เลขแปดกับเลขสาม
เออ
เลขเก้ากับเลขหก
โอ้
เท่านี้ผมตีไป
เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเก้า
ครับ
อืมหรือหรือหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดเก้าท่านบ่
ผมตีซ้ำนั่นแต่ว่า เสียวจังสั้น
อื
สีซื้อแค่นี้คันสามตัว
มเอาครับ เอา เอฟ ซี ครับผมก็
แต่ว่า ผู้ใดเพิ่นสิเอาจังไดก็แล้วแต่เพิ่น
อืม ครับผมอืมเออเพราะว่าถ่ายอีกมันก็บ่มีแล้วอันบ่
มื้อนี้
มีอยู่แต่สิมาทันบ่ทันน่ะนะอืมเอาเพิ่นมีนั่นมีอยู่แล้วแต่สิเฮาสิมาทันบ่เท่านั้นล่ะ
เอาซ้ำนี่แล้วบ่ต้องเอาหลายดอก
เออเอาครับ เอฟ ซี ครับผมอืมก็ว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้
ให้ไปพิจารณาเอา เบิ่งใส่กับหม่องอื่นเอา
ครับผมพี่พิจารณาเอาเนาะ
ว่ามาใกล้เคียงกันบ่หรือมาคือกันบ่
เออ
จังค่อยจกลงลงทุน
มักกระจัดขัดกระพานเนาะพอนั้นเนาะ
ครับบ่ได้บังคับให้ซื้อ
ครับ
แล้วก็บ่บ่ได้เว้าให้ไผเสีย
เออ ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
สุขหมานลำด้วยครับอยู่ซี่กับผม เพราะว่าพอนั้นเราตามความฝันเนี่ยฟังนะครับเด้อฝันจังได้กับบอกจังสั่นเนาะครับเนาะ เลขรถพ่อนั้น หกเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับเด้อ บ่ได้ลงเต็มให้เนาะครับเนาะแต่ว่าเลขปูมาบอกกันคือแปด ไอ้เจ็ดแปดหก เจ็ดสองกับศูนย์สาม เลขรถพ่อนั้นหกเจ็ดเจ็ดเพราะว่าฝันว่ารถมันไหลลงสิลงเงินสะครับพี่ซี่ครับผม
ถ้าจะเพิ่มท้ายก็คือเลขศูนย์นี่
เออเพิ่มท้ายไปเลขศูนย์อยู่หมองศูนย์สามนะครับพี่ซี่ครับผม <laughs> ได้ก็ไปเออขั้นมัก
เอาเลขเลขศูนย์นี่มาใส่นี่ก็ได้
ครับเลขแมนยีดีอยู่ครับเอา
คันบอกเบิดก็สิหลายตัว
ครับผม โชคหมานลำด้วยเป็นเศรษฐีเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม